มันมีแต่รวย เด้อสาธุ ให้บารมีมนตาปู่จงช่วย ให้ลูกอวยไปทางใดได้พบพ้อสาธุน้อยมีแต่คน ฮัก บารมีมนตรามันศาสตร์นี้ปู่ฤาษีคัมภีร์ให้จงช่วย ให้ร่ำรวยนำเขาแน่เด้อปู่ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ
โอมสิทธิ์อมธงสิทธิ์บ่ได้ธงอาจกู